เรื่องง่ายๆแค่หนึ่งสิ่งนี้ชีวิตคุณดีขึ้นเยอะเลยค่ะเปลี่ยนเรื่องง่ายๆที่ครูว่านี้ก็คือภาษานั่นเองค่ะคุณสังเกตไหมว่าภาษาที่คุณใช้มันเกี่ยวเนื่องกับการมีชีวิตของคุณในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นความสุขความรักความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามภาษาที่เราใช้มันเป็นตัวนำพาส่วนประกอบอื่นๆให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆเช่นคุณบอกว่าคุณอ้วนอ่ะกินอะไรก็อ้วนเนี่ยแค่หายใจก็อ้วนแล้วคุณสังเกตไหมว่ากินอะไรไปนิดๆหน่อยๆก็อ้วนในขณะที่บางคนเขาบอกเขาเป็นคนกินอะไรไม่ไม่ค่อยอ้วนเลยอ่ะเขาเป็นคนที่แบบอ้วนยากมากอ่ะภาษาของแต่ละคนจะร้อยเรียงถักทอสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับคนคนนั้นจริงๆและเมื่อเราพูดบ่อยพูดย้ำมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความเชื่อแล้วไอ้เจ้าตัวความเชื่อเนี่ยมันทำงานกับสมองของเรานะคะมันจะสร้างนะเซลล์ประสาทในสมองให้ดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นกับเราจริงๆซะด้วยเหมือนกันค่ะเรื่องเงินกับเรื่องงานถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยงานคุณไม่ดีเลยเงินไม่ค่อยมี ภาษาที่คุณพูดมันก็กำลังทำให้คุณบั่นทอนการเงินและการงานของคุณทั้งบั่นทอนการเงินการงานไม่พอนะคะทำลายสุขภาพจิตใจกายกระเป๋าสตางค์ทำลายไปหมดเลยดังนั้นการที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนสิ่งง่ายๆที่เรียกว่าภาษาที่จะสร้างโลกใบใหม่ให้กับคุณมันเริ่มต้นจากการที่คุณอาจจะต้องคิดก่อนที่จะพูดนิดนึงปกติเราพูดไปเลยโพ่งๆแล้วอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเราพูดคำไหนแล้วมันจะทำให้เราเกิดการเรียงตัวของกระบวนการทำงานของสมองใหม่ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงการติดหนี้ติดสินหรือกำลังแบบโอ้อยากจะปลดหนี้อะไรเงี้ยคุณอาจจะพูดว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการสร้างนิสัยทางการเงินใหม่อยู่ในช่วงการออมเงินอยู่อยู่ในช่วงการหารายได้เพิ่มเพื่อจัดการระเบียบทางการเงินหรือถ้าเกิดคุณกำลังอยากจะลดน้ำหนักคุณบอกว่าตอนนี้คุณกำลังเทรนตัวเองให้มีสัดส่วนหรือรูปร่างที่ดีวันดีคืนตอนนี้คุณกำลังจัดสรรอาหารในการดูแลตัวเองในทุกๆวันคุณมีความสุขจังเลยที่ได้ดูแลตัวเองให้สวยขึ้นหรือว่าหุ่นดีขึ้นในทุกๆวันเห็นไหมคะไม่มีคำว่าอ้วนอยู่เลยหรือไม่มีคำว่าการเงินแย่ๆอยู่เลยหรือแม้กระทั่งความรักเหมือนกันถ้าเกิดคุณบอกว่าชีวิตคุณอะมันซวยเลยมีความรักกี่ทีไม่มีความสุขคุณก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆดังนั้นภาษาใหม่ที่คุณควรจะเปลี่ยนก็อาจจะเป็นบอกตัวเองนะว่าจากนี้ไปฉันอนุญาตให้ความรักดีๆเข้ามาในชีวิตฉันและฉันก็เชื่อว่าฉันเองก็ต้องมีคนที่ดีที่คู่ควรเขารอฉันอยู่วันนี้ปรับเรื่องง่ายๆแบบนี้เริ่มต้นคิดก่อนที่จะพูดแล้วเรื่องที่คุณพูดมันก็จะมีสิ่งดีๆมาให้คุณคิดนั่นเองค่ะครูซันไรส์สร้างคอร์สดีๆมีประโยชน์ไว้เพียบเลยถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วแล้วก็ขอคอร์สฟรีได้ที่แอดครูซันไรส์ตรงนี้นะคะชื่อโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในโลกเรียนรู้วันละหนึ่งคลิปแล้วก็ลงมือทำคุณจะมีความสุขคุณจะเยียวยาตัวเองได้ดีแล้วคุณจะมีพลังในการไปใช้ชีวิตมากๆค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ